น่าทึ่งจริงๆกับการที่ MG EV ยังคงร้อนแรงไม่มีตกยอดจดทะเบียนรถพลังงานไฟฟ้าในเดือนสิงหาคมทะยานสูงสุดจนขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งในตลาด แต่จุดนี้แหละที่หลายคนอาจยังไม่ทันสังเกตว่ายอดที่พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็วนั้นมีเบื้องหลังองค์ประกอบอะไรบ้าง บริษัท SAIC Motor CP จำกัด รวมกับบริษัท MG Sales ประเทศไทย จำกัด ซึ่งเป็นผู้ผลิตและจำหน่ายรถยนต์ MG ได้เปิดเผยข้อมูลยอดจดทะเบียนรถยนต์พลังงานไฟฟ้าประจำเดือนสิงหาคม 2568 พบว่าสามารถสร้างสถิติใหม่ ด้วยจำนวน 2,230 คัน เป็นอันดับหนึ่งในตลาด EV ท่ามกลางการแข่งขันที่ดุเดือด หากนับยอดการจดทะเบียนตั้งแต่เดือนมกราคม ถึงสิงหาคมพบว่ามียอดเติบโตเพิ่มขึ้นกว่า 70% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปี 2567 ซึ่งถือเป็นตัวเลขที่สะท้อนถึงความนิยมในรถยนต์ไฟฟ้ากำลังสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ MG ระบุว่าความสำเร็จนี้เกิดจากหลายปัจจัยสำคัญไม่ว่าจะเป็นการวางกลยุทธ์ที่แม่นยำในการเลือกผลิตภัณฑ์ให้เหมาะสมกับตลาดและความต้องการของลูกค้าพร้อมทั้งเพิ่มความคุ้มค่าในเรื่องของประสิทธิภาพและราคานอกจากนี้ยังเป็นแบรนด์เดียวที่กล้ามอบการรับประกันแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูงชุดมอเตอร์ขับเคลื่อนและชุดควบคุมตลอดอายุการใช้งานหรือที่เรียกกันว่า Lifetime Warranty ซึ่งเป็นข้อเสนอที่สร้างความมั่นใจอย่างสูงให้กับผู้บริโภค นอกจากนั้นบริษัทยังได้สร้างระบบสนับสนุนหลังการขายอย่างครบวงจร ด้วยคงคลังอะไหล่ที่พร้อมจัดส่งภายใน 24 ชั่วโมง พร้อมเครือข่ายโชว์รูม และศูนย์บริการกว่า 125 แห่งทั่วประเทศ และยังมีแผนขยายสาขาเพิ่มเติมอย่างต่อเนื่อง เพื่อเสริมสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง นับเป็นการลงทุนเพื่อก้าวสู่เป้าหมายการสร้าง MG EV Ecosystem ที่ครอบคลุมทุกมิติอย่างแท้จริง ในส่วนของผลิตภัณฑ์ MG ได้เสนอรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่นที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างหลากหลาย โดยรุ่นเด่น ที่สร้างกระแสความนิยมในปีนี้ได้แก่ MG4 Electric ที่ได้ขึ้นแท่นยอดจดทะเบียนสูงสุด ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานอกจากนี้ยังมีรุ่นใหม่ อย่าง MGS 5 EV และ MG M6 ที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของรถยนต์ไฟฟ้าคุณภาพสูง ซึ่งเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ยอดรวมการจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าของ MG ว่า 8 เดือนในปีนี้สูงถึง 15,783 คัน ซึ่งสะท้อนถึงการเติบโตที่มีความต่อเนื่องและมั่นคง สูยิน กรรมการผู้จัดการของบริษัท MG Sales ประเทศไทย จำกัดได้กล่าวว่ายอดจดทะเบียนรถยนต์ไฟฟ้าสะท้อนถึงความทุ่มเทและความมุ่งมั่นของ MG ในการพัฒนาบริการและผลิตภัณฑ์ รวมทั้งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความไว้วางใจที่ลูกค้ามอบให้ สิ่งที่ทำให้ MG โดดเด่นเหนือแบรนด์อื่น ที่เพิ่งเข้าสู่ตลาดได้อย่างชัดเจน คือความพร้อมในการปรับกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงในตลาดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตาม เพื่อทำให้แบรนด์สามารถก้าวเดินต่อไปอย่างมั่นคง และยั่งยืนตลอดเวลา ซูยินกล่าว และนี่คือคำถามที่ยากสำหรับผู้ที่สนใจตลาดรถไฟฟ้าในบ้านเราคุณคิดว่าการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานจะเปลี่ยนโฉมตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในไทยได้จริงหรือเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดที่สร้างความหวังมากกว่าความจริง มาแลกเปลี่ยนความเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะ